Good morning ตอนเช้านะคะ เราเดินมาหาพวกข้าวต้มแบบโจ๊กแล้วก็ปาท่องโก๋ตอนเช้านะคะ อาจจะซื้อหมูปิ้งด้วยเนาะนี่ <laughs> ก็ดูมาดูก็ดูก็ดูดูอยู่ตลาดอ่อนนุชเหมือนเดิมนะคะ กินอะไรขนุนเหรอ
อืม นิ่ม
อืมทุเรียนงงมากเลยฝรั่งกินทุเรียน ตอนนี้อยู่ที่ BTS นะคะอ่อนนุชกำลังจะไปอโศกค่ะ ไป Terminal 21 มาดู Life Suit for Nuan นะคะ เราจะไปภูเก็ตกัน แต่ว่าอันนี้มันสำหรับแบบ2 to 3 years old. I don't know if they have smaller. Not sure. What about this one then? มาทานข้าวที่ร้านเสวยนะคะนี่วิวดีมากเลย
En grej är att det har hänt mig, jag tror, två gånger att jag har gått bakom någon hund. Och så känner jag inte igen henne först. För att hår.
Jag kommer inte orka allt det där så man får gärna ta av den.
Är det här curry eller?
Va?
Är det här green curry eller vad är det?
ไหน
Den där du lyfter upp.
Eggplant.
Ja, äggplanta, alltså aubergine.
Det är aubergine, okej.
Någon slags aubergine.
เนื้อปู
Ja, det var inte mycket räkor i. Jag ska räkna dem.
อร่อย กำลังจะไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นูแอลนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าห้องน้ำที่นี่เนี่ยมีที่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้เด็กหรือเปล่านะ เหมือนที่สวีเดนนะคะ ไปดูกัน นี่ นี่ไง อยู่ที่มินิโซค่ะ มินิอะไรวะ มินิโซเหรอ นี่ อันนี้ มินิโซ เครื่องเขียนน่ารักเต็มเลยอ่ะ เอ๊ะ
ก็ต้อเลยก็ต้อป่ะ
เอาเลยค่ะ 3 ใบ 3 ใบ
ไป
เปิดเลย
ตลอดสายกันเลย
เปิดพระอบเลยจ้า
เดี๋ยวเปิดไม่เป็น
ให้ลีโอไปไหม อันนี้เรามาเดินเล่นที่สวนเบนนะคะ ก็จะมาดูสวนที่เขาทำใหม่ ตรงโรงงานยาสูบนะ นี่ แล้วก็มีการแวะกินน้ำมะพร้าว เล็กๆน้อยๆนะคะ 6 โมงเหรอ ประเทศไทย 6 โมงแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ยืนเคารพธงชาติมานานมาก หน้ามันมาก นี่ อ๋อ นี่ไงสวนเบนนะครับ บน อ๋อ มีอะไรจะพูดไหม โอเค
กองกองกอง
Jag vet inte vad det kostar.
Half kilo 40 บาท
Halv kilo 40 baht.
Banana banan.
Bananer, okej.